สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Play Gaming นะครับ กับเกม Ragnarok Origin Server เกาหลีนะครับผม ในวันนี้เราจะมา สอนวิธีการติดตั้งตัวเกม วิธีติดตั้งแพทอังกฤษ แล้วก็ การ แก้ปัญหาเมื่อเกิดการ Error เมื่อดาวน์โหลดแพทนะครับผม และการใช้ วี พี เอ็น ในการมุดเข้าไปดาวน์โหลดแพทแล้วก็อธิบายเรื่องเซิร์ฟเวอร์ที่คนไทยเล่นกันนะครับผม วันนี้อธิรายละเอียดจะเป็นยังไง เชิญเข้าไปดูได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เราโหลดไฟล์ ตัว APK ของไฟล์เกมกับไฟล์แพท มาให้พร้อมก่อนนะครับผม ในที่นี้ผมจะใช้โปรแกรมทดสอบติดตั้งเป็น BlueStack นะครับผม ซึ่งหาโหลดได้จาก Google ทั่วไป เมื่อเราได้โปรแกรม BlueStack มาแล้ว ให้เรานำไฟล์นะครับผม โยนเข้าไปในตัวโปรแกรมเลย จากนั้นรอสักครู่ครับผม เพราะทางตัวโปรแกรม BlueStack จะทำการติดตั้ง ไฟล์เกมของเราลงไป เนี่ยนะครับ เรียบร้อยไฟล์เกมจะเข้ามาแล้ว ส่วนตัวแพทเราก็ โยนเข้าไปในตัวโปรแกรมติดตั้งได้เลย เป็นใช้วิธีเดียวกันเกือบทุกโปรแกรมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Nox Player หรืออะไรพวกนี้ อ่า หลังจากที่เราติดตั้งตัวเกมและตัวแพทอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เราเข้าไปที่ตัวเกมก่อน เพื่ออัปเดตแพทในเกมก่อนนะครับผม ซึ่ง ในขั้นตอนต่อไปนี้ อ่า อันนี้ก็กด ตกลงไปเลย ในขั้นตอนต่อไปนี้อาจจะทำให้เกิด Error สำหรับบางคน เนี่ย ลักษณะจะเป็น Error ไม่สามารถอัปเดตแพทได้นะครับผม ทีนี้ให้เราใช้ทำการ วี พี เอ็น เปลี่ยน ไอ พี เน็ตของเราให้เป็นประเทศเกาหลีก่อน นะครับผม อ่า ซึ่งอันนี้เรากดออกไปก่อน ซึ่งอาจจะมี เพื่อนๆอาจจะมีหลายวิธีในการเปลี่ยน วี พี เอ็น ต่างๆ อาจจะเป็น วี พี เอ็น Gate หรือ Open วี พี เอ็น อ่าในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างอของผมที่ผมใช้ก็คือ Avast Sourceline วี พี เอ็น นะครับผม คือ เป็นโปรแกรม Avast Sourceline วี พี เอ็น ซึ่งเพื่อนๆสามารถโปรแกรมนี้เพื่อนๆสามารถหาดาวน์โหลดได้จาก Google ทั่วไปเลยนะครับผม ซึ่ง โปรแกรมนี้จะทด สาวเราสามารถทดลองใช้ได้ เจ็ด วัน ซึ่งเราแค่เอามาอัปเดตแพทตรงนี้เฉยๆซึ่งเราไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินซื้อก็ได้นะครับผม เนื่องจากโปรแกรมนี้ใช้งานง่ายไม่ต้อง config อะไรให้ยุ่งยาก ก็คือเมื่อเราโหลดมาและติดตั้ง แล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมาหน้าตาโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้เลยครับผม ซึ่งวิธีใช้งานเราก็แค่ เปิดตรงเนี้ยให้เป็น off on ครับผม จาก off ให้เป็น on นะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ให้ตัวโปรแกรม วี พี เอ็น ทำงานก่อน สำหรับคนที่ใช้งานครั้งแรกอ่ะหลังจากเปิด on ตรงเนี้ยมันจะขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะจ่ายเงินหรือจะทดสอบใช้ เจ็ด วัน เราก็กดทดลองใช้ เจ็ด วันไปก่อนนะครับผม เมื่อกด on แล้วบางคนอาจจะเปลี่ยนเป็นประเทศอเมริกา หรืออะไรนี้ให้เรามาคลิกที่ Change ตรงนี้นะครับผมแล้วเลือกประเทศเป็นเซาท์เกาหลี กด Change Location รอสักครู่หนึ่งครับผม เพื่อให้ตัวโปรแกรมนั้นเปลี่ยน วี พี เอ็น ของเราเป็นประเทศเกาหลีก่อนครับผม ที่ผมเลือกใช้โปรแกรมนี้เนื่องจากว่ามันค่อนข้างใช้งานง่าย ไม่ต้องไป config อะไร ไม่ต้องไปดูเหมือน OpenVPN โอเค หลังจากเราเปลี่ยนแล้วให้เรากดเข้าเกมอีกครั้งหนึ่งอ่ะจะสังเกตว่ามันจะสามารถดาวน์โหลด patch ได้แล้ว ทีนี้อ่าเราก็รอให้ patch เนี่ยดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปอีกทีเมื่อมันดาวน์โหลด patch เสร็จแล้วนะครับผมอ่ะเมื่ออัปเดต patch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะปรากฏหน้าสำหรับการล็อกอินขึ้นมา ให้เพื่อนๆทำการล็อกอินในช่องทางที่สะดวกนะครับผมอ่าอย่างผมจะล็อกอินก่อนรอสักครู่หนึ่งนะครับผมอ่าเมื่อล็อกอินมาแล้วมันจะถามเงื่อนไขการเข้าเล่นแล้วให้เราอ่าคลิกตรงนี้เลย ติ๊กถูกมันทั้งหมดแล้วกดตกลง โอเค เมื่อเข้าถึงหน้านี้จะสังเกตว่าตัวเกมยังเป็นภาษาเกาหลีอยู่ ต่อไปเราจะไปทำการอัปเดต patch ให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับผมเพื่อนๆอาจจะมาปิด วี พี เอ็น ได้เลย เพราะว่าไม่จำเป็นแล้วการเล่นครั้งต่อไปก็ไม่จำเป็นต้องเปิด วี พี เอ็น แล้วนะครับผม ใช้เฉพาะการอัปเดต patch เท่านั้นนะครับผม สมควรที่จะต้องปิดไปด้วย เพราะว่าอาจจะทำให้อินเทอร์เน็ตของเราช้าลงนะครับผม เพราะเราใช้แค่อัปโหลด patch เฉยๆ โอเค ให้เราออกเกมก่อน จากนั้นเข้าตัว Roorigin Patch English Patch เนี่ยนะครับผม <coughs> กดตกลงไป เมื่อถึงหน้านี้แล้ว เริ่มต้นให้เราเลือกตรงนี้ให้เป็น Official Translation in Progress เนี่ยนะครับผม ให้เราคลิกดาวน์โหลด patch ก่อน เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้เราคลิก install patch ครับ อ่า จากนั้นเปลี่ยนเป็น Google Translate แล้วกดดาวน์โหลด patch ครับ จากนั้นกด install patch อีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไร หน้าจอจะขึ้นว่า successful นะครับผม เมื่อเสร็จแล้วกดออกโปรแกรมนี้ได้เลยครับ แล้วกดเข้า Ragnarok ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ เห็นไหมครับผม เราไม่จำเป็นต้องเปิด วี พี เอ็น เลย ตัวเกมก็จะสามารถ เล่นได้ปกติเลย เราจะใช้ วี พี เอ็น เฉพาะ อัปเดตแพทเท่านั้น นะครับ จะสังเกตว่าตัวเกมจะเป็นภาษาอังกฤษ ทั้งหมดแล้ว ก็จะเรียกว่าทั้งหมดก็ไม่ใช่ครับผม ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม โอเค ต่อมาคือจะถามว่าแล้วคนไทย เล่นอยู่เซิร์ฟไหน อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับผมว่าเกม Ragnarok Origin นี้ อ่า จะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ตอนนี้คือณปัจจุบัน วันที่ สิบ เดือนสิงหาคมนะครับผม มีทั้งหมด สิบสอง เซิร์ฟเวอร์ นะครับ ถามว่าคนไทยอยู่เซิร์ฟไหน ในเกมนี้คือเซิร์ฟเวอร์แต่ละเซิร์ฟเวอร์จะจำกัดการสร้างตัวละครนะครับผม ไม่ใช่การ on ตัวอยู่ในเกม อ่า อย่างเซิร์ฟเวอร์ สิบเอ็ด New Pantora เนี่ย อ่า เราลองเข้าไป จะเข้าไม่ได้ จะขึ้นว่าเซิร์ฟเวอร์เต็มนะครับผม เพราะว่าถึงจะเห็นสถานะเป็นเขียวๆแบบนี้ก็เถอะ เพราะว่าตัวเกมจะเป็นการจำกัดตัวละครที่สร้างในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ฉะนั้นนะครับเซิร์ฟไหนก็คือก็เซิร์ฟก็ให้เข้าเซิร์ฟใหม่ไปเลยนะครับนะตอนนี้อย่างตัวผมเองก็อยู่ในเซิร์ฟที่ สิบสอง เซิร์ฟนี้นะครับผม เซิร์ฟใหม่ครับผม ก็จะเข้าสู่หน้าการสร้างตัวละครนะครับผม ในเกมก็ สำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่น Ragnarok มาก็ จะพอเข้าใจในส่วนนี้นะครับผม โอเคครับณตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วกับการ ติดตั้งตัวเกม Ragnarok Origin และการติดตั้งแพทภาษาอังกฤษนะครับผม เพื่อ เราจะได้เล่นได้อย่างง่ายขึ้น นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้านะครับผม เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งลบฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ